โหดูนะคะ เจ้าใบเงินนี่เขารักลุงวิเศษมากถึงขนาดนอนแบบนี้เลยนะคะ เข้ามาซบอุ้ยรักมากเลยนะคะ เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
โอ้ยเผลอแป๊บเดียวมานอนกับลุงกับพ่อวิเศษแล้ว <laughs> โอ้ยน่ารักจริงๆเลยน่ารักมาก ดู น่ารักมาก พ่อวิเศษนอนยิ้มเลยนอนยิ้มเลยเหรอลูกฮะ นอนยิ้มเลย หลานน้อยมานอนด้วยอ่ะ หลานทั้งหลานทั้งลูกแล้วกันเนาะ น่ารักมากเลยเขากินเสร็จนะคะให้กินอาหารเปียกนะไอ้เจ้าตัวเล็กเนี่ยใบเงินเนี่ย กินเสร็จนะคะแม่เกียงก็ทำงานโน่นนี่นั่นหันมาอีกทีขึ้นมานอนละ มานอนกับพ่อวิเศษเขาแล้ว โอ้ยแล้วนอนซบนี่นี่นี่ดูเขาทำดูเขาทำเขารักพ่อวิเศษมากเลย ดูนั่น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  เอ็นดูเขา เดี๋ยวนี้พ่อวิเศษไม่ถีบขาแล้วนะ ไม่ถีบขาแล้ว เพราะว่าเขามาซุกตรงอกนี่เขาไม่ได้ซุกที่ขาทางนี้ มาซุกตรงอกเนี่ยอกพ่อวิเศษเนี่ย น่ารักมากเลยโอ้ยหนูแม่เขาหน่นหน่นแม่เขานอนอยู่น่นนอนสบายใจอยู่น่น ใบบุญ ลูกอยู่นี่ เหมือนเขาจะไม่กินนมแม่เขาแล้วนะคะ เนี่ยเหมือนเขาไม่กินนมแม่เขายังไม่ถึง2 เดือนด้วยเนี่ย แต่ก็ไม่เห็นนะคะน่าจะกินอยู่แต่ว่าเราไม่เห็นแต่ว่าส่วนมากตอนนี้เขากินแต่อาหารเปียกเขาชอบ เวลาแม่มาเงี้ยเขาจะวิ่งไปที่ชามรออาหารเปียกเลยนะคะ โอ้ยซบตรงอกลุงวิเศษ พ่อวิเศษลุงวิเศษทั้งพ่อทั้งลุงเอาไป เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งลุงเป็นหมดทุกสิ่งอย่างให้ลูกให้หลานใช่ไหมลูก วิเศษก็นอนยิ้ม นอนยิ้มเลยเหรอลูกเหรอ วิเศษเอ้ยนอนยิ้มเลยเหรอครับ นอนยิ้มเลยเหรอลูก <laughs> มีหลีตามองนิดนึง หลีตามองนิดนึงเหรอ นี่เขาคงอบอุ่นมากเลยนะเนี่ย คงอบอุ่นมากเลยแล้วเขาก็มามุดตรงผ้าด้วยนะ อ่ะหอมให้นะลูก หอมผ้าให้นะ หอมผ้าให้ หอมผ้าให้ทั้งพ่อทั้งลูกนะ นอนกันอุ่นอุ่นเลยใช่ไหมลูกใช่ไหม ดูเขาเนี่ยดูเขาเนี่ย นอนขด นอนขดตรงลุงวิเศษ ห่มผ้านะ นอนกันนะ ทั้งพ่อทั้งลูกนะ <laughs> แม่เขาอยู่นี่ แม่เขาอยู่นี่สบายใจเลยเราอะฮะ สบายใจเลย อยู่นี่แหละ หลับจ้ะ หลับกันสบายจ้ะ <laughs> ทั้งพ่อทั้งลูกเลยหลับกันสบายเลย นอนยิ้ม เนี่ยดูเขายิ้มเนี่ยดูเขาหน้ายิ้มมากเลยวิเศษมีความสุขจังเลยครับ มีความสุขจังเลยครับฉี่เรียบร้อยแล้วครับอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ นอนก่อนครับ นอนก่อนนะครับ
เขารักพ่อวิเศษเขามากเลยนะคะเขามานอนเนี่ยนอนซบอยู่ใกล้ๆเนี่ยเห็นไหม เขารักของเขานะคะเขาคงอบอุ่นนะคะวิเศษเนี่ยคงเป็นลุงเป็นพ่อของเขาที่แบบว่าอบอุ่นมากนะคะทั้งที่เขาเลือกจะนอนกับแม่เขากลับไม่นอนนะคะเขากลับมานอนกับลุงวิเศษเนี่ย เขาไม่เลือกที่จะไปนอนซุกอกแม่เขานะคะแต่เขานอนซุกอกกับลุงวิเศษเพราะว่าตื่นเช้ามาเนี่ยแม่เกียงก็ยังเห็นอยู่เขาอยู่กับลุงวิเศษอยู่นะคะก็เขายังนอนซุกกันอยู่นะคะก็คงจะนอนด้วยกันทั้งคืนแน่ๆเลยนะคะเขารักลุงเขามากเลยนะ
สามสี สามสีไอ้อ้วน <laughs> สามสี FC คิดถึงลูก FC คิดถึงหนู ครับครับลูกครับ ผักกาดกะหล่ำ ปันปันวันนั้นนะคะที่แม่ทำคลิปลงว่าใครนอนคว่ำอยู่นะคะก็คือเจ้าปั้นปั้นนะคะข้าวปั้นของเรานะคะแม่เกียงเพิ่งมาเฉลยวันนี้นะ <laughs> ที่วันนั้นแม่เกียงลงไปที่ช่องแม่เกียงเลี้ยงแมวจรนะคะบอกว่าใครเอ่ยที่นอนคว่ำท่าอ่านหนังสือนะคะก็คือคนนี้ค่ะ ปั้นปั้นของเรานะคะข้าวปั้นของเรา นอนท่าน่ารักเชียวนะคะ เฉลยว่าคือข้าวปั้นนะคะมีคนตอบถูกหลายคนก็บางคนก็ตอบเป็นข้าวเหนียว <laughs> คนนั้นก็คือข้าวปั้นนะคะ นี่ต้นกล้านะคะทุกคนจำได้ไหมเอ่ยที่แม่เกียงช่วยมาล่าสุดนะคะที่ใส่กระสอบมานะ ใส่กระสอบปุ๋ยมาจากทุ่งนานะคะ นี่ต้นกล้านะคะต้นกล้าโตเป็นหนุ่มแล้วนะแม่เกียงไม่ค่อยได้ถ่ายต้นกล้าให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะต้นกล้าโตเป็นหนุ่มแล้ว สมศรีสมชายเช้าเช้านี่บ้านจะรกหน่อยนะคะเพราะเขารับเล็บนี่เขาแบบกัดด้วยนะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมใครกัดใครกัด นี่กัดด้วยเห็นไหม นี่คุณตาคุณยายหมอซื้อที่รับเล็บอย่างสวยมาเลยแล้วมากัดกันขาดเนี่ยเห็นไหม เนี่ย กัดนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรกัดกันกัดเล่นกันอ่ะอยู่ข้างในก็กัดเล่น ข้าวสุกครับข้าวสุก ข้าวสุกก็สบายดีนะคะแก่แล้วไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่แล้วข้าวสุก อายุแก่แล้วเริ่มแก่แล้วนะคะ สมศรี สมศรีเอ้ยเอาเข้าไปห้องโน้นกันไม่มีใครอยู่นะคะสมศรีก็กลัวอยากจะมาอยู่แต่ห้องนี้นะคะเอาเข้าไปห้องชายทะเลอ่ะไม่มีใครอยู่เนี่ยก็ไม่อยู่ แต่นี่เขาปั้นไอ้ข้าวเหนียวเข้าไปอยู่ในห้องในด้านในแล้วติดข้างในแล้ว แต่เขาปั้นไม่ติดข้าวเหนียวติดข้างในแล้วนะคะ ได้อะไรกันได้อะไรกันได้อะไรกันอะ อะไรกันอะไรกันผักกาดกระหล่ำแม่ไฟนะคะอยู่กันครบ นี่ใครนี่ใครอุ๊ย นี่ใครนี่ใคร นี่ข้าวตังข้าวตัง ข้าวตังนะคะ มีครบแม่ไฟ แม่ไฟว่าไงลูก กล้วยหอม อาตาปั้นปั้น อาตาปั้นปั้นเอ้ยปั้นปั้นของแม่เอ้ยลูกปั้นเอ้ยลูก ได้อะไรเนี่ยเฮ้ยได้อะไร แมลง ได้แมลง เด็กๆทั้งหมดในบ้านสบายดีกันนะคะ สามสีไปไหนละ โน่นไปนอนในห้องน้ำ ออกมาแล้วออกมาแล้ว <laughs> ใครจะกวาดบ้านให้แม่ใครจะกวาดบ้านให้แม่ฮะ เนี่ยใครจะกวาดบ้านให้แม่ รกเลยใครจะกวาดให้แม่ใครจะทำ มีใครทำเป็นบ้างไหมเนี่ยข้าวตังทำไหมข้าวตัง ข้าวตัง สมชาย ปั้นปั้น คุณนายสามสี คุณนายสามสี คนสวย แตงกวา กล้วยไข่แต่ละคนเข้าสุกเข้ามาอีกชิต้า ข้าวต้มยายสตา ขวัญข้าว พี่โชกุน นี่ใครเอ่ย นี่ใครเอ่ยซัมซ่าเหรอครับลูก ซัมซ่า เข้าใหม่อยู่ในห้อง น้องเพชรปลอกคอหายไปไหนครับลูก เพชรเพชรกับข้าวนึ่งปลอกคอหายอีกแล้วเหรอ หนูไปเกเรใครมาครับลูก ลูกไปเกเรใครมาครับบอกแม่สิ บอกแม่สิปลอกคอหลุดอีกแล้วลูกไปเกเรใครมาบอกแม่สิครับลูกเพชรเอ้ยเพชรเลยลูก เพชรอาจจะเป็นนิสัยของเขานะคะขู่คนน้นคนนี้นะคะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นกัดกันรุนแรงนะแต่ขู่โวยวายมีทะเลาะกันบ้างนะคะเนี่ยขี้อ้อนมากน้องเพชร ครับเพชรครับลูกแม่รักเพชรนะครับ รักเพชรมากนะครับลูก แม่รักน้องเพชรนะครับลูกคนเก่งนะครับไม่เกเรนะครับ มากันเต็มเลย สามดวง สามดวงสามสอเอ้ยสามดวงแล้วก็สามสออยู่ไหนลูก เอ้า <laughs> พี่ลำซ่าเขาเกาหัวเขาแล้วจะไปเหยียบหัวทำไมฮะ ดวงดี พี่โชกุนเข้ากล้อง ดูนะกัดเก้าอี้ขาดมันหมดใครกัดกล้องกัดป่ะลูก กล้องกัดไหม ใครกัด ข้าวเจ้า ข้าวสวย ข้าวใหม่ใหม่ออกมาไหมลูกใหม่ออกมาไหมออกมาไหม ไปเดี๋ยวแม่รับออกมานะรับออกมานะลูก ข้าวสวยโวยวาย โวยวายข้าวสุกข้าวสวยอ่ะจอมขี้โวยวาย มาน้องพลอยออกมาน้องพลอย <laughs> น้องพลอยออกมาอ๋อไม่ใช่ <laughs> อ๋อนี่ไม่ใช่ น้องพลอยอยู่นี่ไอ้นี่ดอกแก้ว <laughs> ดอกแก้วปลอกคอหลุดอีกแล้ว น้องพลอย คุณยายดิ้งดองคุณยายกินข้าวเก่งเหรอลูกคุณยาย คุณยาย แม่แก้วตา ไปเดินนำหน้าเดินนำหน้าเดินนำหน้าแม่เดินนำหน้าแม่ไป พาชมพาชม ว่าไงลูกโอเลี้ยง ว่าไงแตงโม แตงไทยแตงอ่อนว่าไงลูก จ้าแป๊บหนึ่งค่ะลูกแป๊บหนึ่งค่ะลูก แม่ทับทิม ถุงเงิน ดูสิดูสิ ใบตาล ดอกแก้ว ไปดูสิไปดูสิไปไปเขาเจ้านำหน้าแม่เขาเจ้านำหน้าแม่ มาแล้วมาแล้วสามแสง แสงจันทร์ว่าไงลูก ตะวันน้อย ปักกล้วย สแตม สแตม อีกสองแสงไปไหน อีกสองแสงอ่ะ อีกสองแสงหายไปไหน โอ้ใส่นอนข้างบนแน่เลย ผ่านมา จ้าเอ มายมลูกไม่กลัวลูกไม่กลัว กลัวแม่จับ ลุงปุ้นนอนสบายเลย มานะ อยู่นี่เองสองแสง สองแสงเราทำอะไรลูกจับอะไร สองแสงจับอะไรลูก เอ้ยเด็กๆ สาวอบต. ชาโคทำอะไรลูก ชาโค ชาโคทำอะไรคะ รับลมชมวิวกันเหรอลูก ชาโค ดอกไม้สวยงาม ดูแต้มดูแต้มแต้มอ้อนแต้มอ้อนแม่ พี่โชกุนออกมากันเต็มเลย ถ้าแม่ออกมานี่ออกมากันเต็มเลยนะคะ เด็กๆทั้งหมดอยู่กันครบนะคะนู่นบ้านพ่อใหญ่นะคะ บ้านพ่อใหญ่ อยู่กันครบ เล่นกัน ชิต้าว่าไงลูกชิต้า เอ้ยเช้าเช้าจะลกหน่อย เอาเราไม่กวาดมาเล่นกันทำไมลูก เอาไม่กวาดมาเล่นกันทำไม ชาโค ชาโคคนสวย เดี๋ยวได้เวลาทำหมันแล้วนะ ได้เวลาทำหมันนะลูก รู้ไหม ออกมาเล่นกันเต็มเลยนะคะ วันใหม่วันใหม่ทำอะไร วันใหม่อยู่ข้างนอก วันใหม่ทำอะไรลูก วันใหม่เอ้ย วันใหม่ทำอะไร งั้นแค่นี้นะคะ เอาความน่ารักของเด็กๆมาฝากนะคะ ของน้องๆมาฝากนะคะ น้องๆสบายดีกันนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆท่านที่ให้ความรักความเมตตาครอบครัวของพวกเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ